วันนี้เราจะมาพูดถึงต้นไม้มงคลที่เป็นที่นิยมปลูกกันมากในประเทศไทย เนื่องจากมีความเชื่อว่าการปลูกต้นไม้เหล่านี้จะช่วยเสริมสิริมงคล โชคลาภ และความร่มเย็นในชีวิต และต่อไปนี้คือตัวอย่างของ ห้า ต้นไม้มงคลที่นิยมปลูกในบ้านมากที่สุด หนึ่ง ต้นกวักมรกต ลักษณะคือใบสีเขียวเข้ม มีความมันวาว เงางาม คล้ายกับมรกต ใบเรียงตัวสลับกันตามก้าน และก้านมีลักษณะตั้งตรง เป็นข้อป้อง ส่วนลำต้นดูคล้ายไม้หัวใต้ดิน ที่ช่วยสะสมน้ำ ทำให้ต้นไม้ทนแล้งได้ดี โดยต้นไม้นี้มักออกดอกยากในสภาพปกติ โดยดอกนั้นมักมีสีขาวหรือสีครีม ความเชื่อคือมีความเชื่อว่าต้นกวักมรกตจะช่วยดึงดูดโชคลาภ ความมั่งคั่ง และเงินทองเข้ามาในบ้าน ซึ่งเหมาะสำหรับคนทำธุรกิจ เพราะมีความหมายถึงความสำเร็จและความมั่นคง โดยใบที่เงางามเปรียบเสมือนความราบรื่นและความสดชื่นในชีวิต เคล็ดลับและความนิยมคือผู้คนส่วนใหญ่มักปลูกไว้ในบ้านหรือในอาคาร โดยเฉพาะบริเวณใกล้ทางเข้า เพื่อดึงดูดพลังงานที่ดี และการมอบต้นกวักมรกตเป็นของขวัญในวันสำคัญ เช่น ขึ้นบ้านใหม่ จะช่วยเสริมความสุขและความเป็นสิริมงคลแก่ผู้รับอีกด้วย สอง ต้นเงินไหลมา ลักษณะคือใบมีลักษณะใหญ่ สีเขียวสด มีลวดลายสีขาวหรือเงินคล้ายเส้นไหลไปตามใบ ใบมีความมันวาวและหนาเล็กน้อย มีลำต้นที่มีลักษณะตั้งตรง ขนาดเล็กถึงกลาง โดยต้นเงินไหลมามักออกดอกเป็นช่อ สีขาวอมเขียว แต่พบไม่บ่อยเมื่อปลูกในบ้าน ความเชื่อคือมีความเชื่อกันว่าต้นเงินไหลมาจะช่วยเสริมโชคลาภและความมั่งคั่งให้เจ้าของบ้าน โดยเฉพาะในด้านการเงิน ซึ่งเป็นตัวแทนของการดึงดูดพลังงานบวก และช่วยสร้างบรรยากาศที่สงบสุขในบ้าน เพราะชื่อของต้นไม้เองก็เสริมความเป็นสิริมงคล เหมาะสำหรับคนทำธุรกิจค้าขาย หรือผู้ที่ต้องการความสำเร็จด้านการเงิน เคล็ดลับและความนิยม คือเราควรวางต้นเงินไหลมาไว้ในบริเวณที่มีแสงแดดรำไร เช่น ใกล้หน้าต่างหรือมุมห้องที่ไม่มืดจนเกินไป ควรวางในทิศตะวันออกหรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ของบ้าน เพื่อช่วยเสริมโชคลาภ และควรปลูกในดินร่วนซุยที่ระบายน้ำได้ดี เพื่อป้องกันรากเน่า โดยมีความเชื่อว่าการปลูกด้วยความตั้งใจและดูแลต้นไม้ด้วยใจ จะช่วยเสริมโชคลาภและความสำเร็จได้มากขึ้น สาม ต้นวาสนา ลักษณะคือมันเป็นไม้พุ่มหรือไม้ต้นขนาดกลางถึงใหญ่ มีลำต้นตรง เปลือกสีน้ำตาล มีใบเรียวยาว ปลายแหลม สีเขียวเข้ม และมีลายสีเหลืองอ่อนหรือสีครีมตามแนวยาวของใบ และออกดอกเป็นช่อ มีกลิ่นหอม โดยเฉพาะเวลากลางคืน ดอกมีสีขาวอมเขียวหรือสีครีม มันเป็นไม้ที่เติบโตช้าแต่ดูแลง่าย ทนต่อสภาพอากาศในร่มและกลางแจ้ง ความเชื่อโดยชื่อของต้นไม้ที่ชื่อวาสนา สื่อถึงการมีโชควาสนาและความรุ่งเรืองในชีวิต เชื่อว่าผู้ที่ปลูกจะมีความสุขและได้รับสิ่งดีๆ และหากต้นวาสนาออกดอก จะถือเป็นสัญญาณของโชคดีและความสมปรารถนา และเหมาะสำหรับปลูกในบ้านหรือที่ทำงาน เพื่อเพิ่มพลังงานบวกและความเป็นสิริมงคล เคล็ดลับและความนิยม เราควรปลูกในที่ที่ได้รับแสงแดดรำไร หรือกลางแจ้งที่มีแสงแดดอ่อนๆ เช่น บริเวณหน้าบ้านหรือสวน และหากปลูกในกระถาง ควรวางไว้ในทิศตะวันออกหรือทิศใต้ เพื่อเสริมโชคลาภและพลังงานที่ดี โดยมีความเชื่อว่าการตั้งใจปลูกต้นวาสนาด้วยความมุ่งมั่น จะนำความสุข ความเจริญ และโชคลาภมาสู่บ้านของเรา สี่ ต้นโป๊ยเซียน ลักษณะคือต้นไม้นี้ มีลักษณะเป็นไม้พุ่มกึ่งเลื้อย ลำต้นมีหนามแหลมทั่วทั้งต้น ส่วนใบมีลักษณะรีหรือรูปไข่ สีเขียวสด ขนาดเล็กถึงกลาง และออกดอกเป็นช่อเล็กๆ สีสันสดใส เช่น แดง ชมพู เหลือง ขาว หรือสีส้ม ดอกมีรูปร่างคล้ายวงกลมแบน มันเป็นต้นไม้ที่ทนแดดและทนแล้งได้ดี เจริญเติบโตช้า ความเชื่อ โดยมีความเชื่อว่า หากต้นโป๊ยเซียนออกดอก แปด ดอกขึ้นไป จะนำโชคลาภและความมั่งคั่งมาให้ และผู้ปลูกจะได้รับแต่สิ่งดีๆ และสมปรารถนาในสิ่งที่ต้องการ ซึ่งต้นโป๊ยเซียน เป็นตัวแทนของเทพเจ้าทั้ง แปด องค์ ในความเชื่อของจีน ซึ่งช่วยปกป้องและนำพาความสงบสุขมาสู่บ้าน ส่วนสำหรับผู้ทำธุรกิจ จะช่วยเสริมให้กิจการเจริญรุ่งเรือง เคล็ดลับและความนิยม ควรปลูกไว้บริเวณหน้าบ้านหรือในที่ที่ได้รับแสงแดดจัด เพื่อส่งเสริมโชคลาภและความเป็นสิริมงคล ควรวางในทิศตะวันออกหรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อเสริมพลังแห่งความมั่งคั่ง และควรปลูกในวันมงคล เช่น วันอังคารหรือวันพฤหัสบดี เพื่อเสริมโชคลาภ และในขณะปลูกให้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากเทพเจ้าทั้งแปดองค์ด้วย ห้า ต้นเศรษฐีเรือนใน ลักษณะคือเป็นต้นไม้ที่มีใบเรียวยาว ปลายแหลม โค้งเล็กน้อย มีสีเขียวเข้มสลับกับขอบใบสีขาวหรือสีเหลือง มันไม่มีลำต้นชัดเจน ใบจะงอกจากเหง้าหรือหัวใต้ดิน มักออกดอกเป็นช่อเล็กๆสีขาว มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ดอกมักออกตามก้านยาวที่ยื่นออกจากกลุ่มใบ เติบโตง่าย ดูแลไม่ยาก ทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ความเชื่อมีความเชื่อว่าต้นเศรษฐีเรือนในจะช่วยดึงดูดโชคลาภ เงินทอง และความร่ำรวยมาสู่บ้าน โดยเชื่อว่าต้นไม้นี้ช่วยป้องกันภัยอันตรายและปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากบ้าน มันเหมาะสำหรับปลูกในบ้านหรือที่ทำงานเพื่อเสริมความก้าวหน้าและความสำเร็จ เคล็ดลับและความนิยม เราควรวางไว้ในบ้านหรือสำนักงาน บริเวณที่มีแสงแดดรำไร เช่น ใกล้หน้าต่าง ในทิศที่เหมาะสมคือทิศตะวันออกหรือตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อเสริมโชคลาภ และควรปลูกในวันมงคล เช่น วันพฤหัสบดี เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล ควรรดน้ำประมาณ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ ให้ดินชุ่มแต่ไม่แฉะเกินไป โดยมีความเชื่อว่าหากต้นไม้นี้ออกดอก จะเป็นสัญญาณของโชคดีและความมั่งคั่งในชีวิต การปลูกต้นไม้ ช่วยทำให้บ้านดูสดชื่น ร่มเย็น และมีความสงบ เพิ่มคุณภาพชีวิตในด้านจิตใจ โดยเฉพาะต้นไม้มงคลที่ปลูกด้วยความตั้งใจและถูกตำแหน่ง เชื่อว่าจะนำโชคลาภความสุข และความเจริญรุ่งเรืองมาสู่บ้านและผู้อยู่อาศัย ฉะนั้นการปลูกต้นไม้ไม่เพียงแต่เพิ่มความสวยงาม แต่ยังช่วยสร้างความสุขและความสมดุล ทั้งทางร่างกายและจิตใจให้กับเราอีกด้วย ขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ ฝากกดติดตามและแชร์คลิปของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ